อ่าเพลงสุดแล้วเด้อมื้อหน้าสิมาฮ้องให้ฟัง แต่งเพลงให้มันจบก่อน อ่ามาเบิ่งก่อน ว่ามื้อนี้ หน่อเฮามีหลายปานใดมาสนับสนุนได้เด้อ อาทิตย์นี้ กำลังออกหลาย ซึ่งอาทิตย์แล้วนี่ก็มีผู้มาอุดหนุน สี่ห้าโล มาอาทิตย์นี้ก็มาอุดหนุนใหม่เด้อเป็นงวดใหม่แล้วนี่ หน่อเฮา งดงามนี่เห็นบ่ ซึ่งมื้อนี้ก็ เสียไปตลาดน้อยบ้านปากแจ้งถ้าผู้ใดบ่ มาเอาหน่อสดๆก็ ไปซื้อช่วยแน่ หน่อต้มอยู่ตลาดปากแจ้งเด้อ นี่ซุมนี้ก็ออกหลาย มางวดนี้ออกหลาย มาเบิ่งอยู่เฮือนได้ นี่ โอ้ออกหลายแท้ พอได้ ซื้อขนมให้ลูกมาอุดหนุนช่วยแน่ นี่เบิ่งไปเรื่อยๆท่านผู้ชม ส่วนน้อยเป็นแบบ เศรษฐกิจคอยไต่ คอยไต่ไปเทื่อละขั้นนี่ ฮะไปเบิ่งเรื่อยๆเบิ่งไปเรื่อยๆ อันนี้นอกกิมซุงหากระปุก สองสุ่ม อันนี้หากออกนอกปีนี้ นี่เบิ่งไปเรื่อยๆท่านผู้ชมโอ้เบิ่งไปแห้งเห็นลาย อ่ะเบิ่งซุ่มนี้ก่อน นี่ ซุ่มนี้ก็ตัดไปเมื่อกี้เด้อตัดไปตลาด บ้านเฮาและบ้านปากแจ้งเมืองคำแข่งของจันทน์มาเบิ่งได้ ไปเบิ่งอยู่ตลาดก็ได้มาเบิ่งอยู่เฮือนก็ได้ ถ้ามาเบิ่งได้เฮือน จะได้นอสด อ่าตัดไปแกงเลย แกงกินสวยนี่ หักสุดได้นี่นะท่านผู้ชมเอ้ย นอนี่อ่อนๆหวานๆอ่อนกะอ่อนแบบบ่สร้างสิว่าอ่อนแบบกรอบๆ กรอบๆแต่มันอ่อนอ่าคล้ายๆคือกับจีหนัง กรอบๆอ่อนใน นี่อ่อนนุ่ม อ่อนใน อ่ะ มาอุดหนุนช่วยแน่ มีไล่เด้อทิศนี้เด้อมีไล่เด้อ สิได้อยู่ประมาณ สองหมื่น นี่ อ่ะอันนี้ก็ตัดไปเมื่อกี้นี่ มาไปเรื่อยๆ โอ้อันนี้ยาวแล้ว ยาวเติมละยาวไว ช่วงระยะฝนตกมานี้หน่อมันยาวไวยาวไว โอ้อันนี้เป็นลำใหญ่เลยปาน ไม้สร้างไผ่ นี่ ลงไปเรื่อยๆ อันนี้มาส่วนหลังบ้านเด้อส่วนหลังบ้านเด้อ มีประมาณ สาวกว่าสุม เป็นเศรษฐกิจแบบคอยไต่คอยไต่ไปเท่าละน้อย อาศัยเวียก ทางราชการช่วงนี้ก็วิกฤตการโควิด ไปยาก ซอกหาเงินยาก ก็อาศัยแต่หัวแต่ส่วนนี้แหละ อาหารหลักแม่นหน่อไม้ อาหารหลักนอกจากนั้นก็ได้ขังปลาไว้จำนวนหนึ่ง ขังกาปลาไว้จำนวนหนึ่ง อ่าบางคนก็ว่าเลี้ยงไว้ให้อย่างหอยโอ้บ่ได้เลี้ยงเด้อ บ่ได้เลี้ยงแต่ว่าขังไว้นี่แหละขังไว้ในอ่างนี่แหละ ก็พอได้เก็บมาต้ม นี่พอเวลา เวลาไปซอก หาหันมันยากเลย เก็บเอาในอ่างนี่มาต้มนี่นี่นี่ หอยเด้อหอยเด้อนี่ หอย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  นี่ซอกอยู่ตลาดบ่ได้ก็ เก็บมาต้มแล้วแหละนี่ หอยน้อยกำลังเกิดใหม่ อืม อ่าขังไว้ในอ่างนี่แหละ บ่มีเงินซื้อกินแท้ๆก็ เก็บไปต้ม อ่า มาเบิ่งผักบงผักบงก็งามๆเด้อ นี่ ผักบงงามๆยอดงามๆ โอ้แสงแดดบ่เห็นปานใด นี่นี่นี่ท่านผู้ชม ยอดงามๆเลย อ่ะตัวอย่างให้เบิ่งนี่ ยอดงามๆเลยนี่ มาเบิ่งได้เด้อตลาดบ้านปากแจงเนี่ยไปกับตำมะฮุ่งนี่โอ้สุดยอดผักบงอันนี้นะ นี่ผักบงแดง ผักบงอันนี้กับตำ มะฮุ่ง แซ่บมาเบิ่งได้ ตลาดปากแจง อ่าอันนี้ก็เป็นอ่างปลาขังปลาไว้กิน ขังปลาแข็ง นี่ โยญาโยญาอยู่ อ๋อท่านผู้ชมนี่ บะบะ อ่ะ นี่ขังไว้นี่ปลาก็ขังไว้นี่แหละ โอ้งามอีหลีผักผักบงนะท่านผู้ชม มาเบิ่งช่วยแน่มาพอได้กลับตำหุ่งมาช่วยนี่นี่ ยอดงามเลย ยอดงาม มาเบิ่งได้เอาไปกลับตำหุ่งมาช่วยนี่ แกงหน่อไม้ไปพร้อมตำหุ่งไปพร้อมปาโทโทโทมันก็สุดยอดแล้วท่านผู้ชมไป หัน ผักบงงามนี่ นี่ บงงาม ยอดงามเลยนี่ บ่ ยอดงามนี่ โอ้คักแท้ เอาไปกลับตำหุ่งมาช่วยนี่ อ่ะไปเบิ่งแม่ค้าเพิ่นกำลังต้มอยู่พุ่นเด้อ ถ้าผู้ใดบ่มัก หน่อแบบสดๆมักหน่อต้มก็มาเอาได้ มักหน่อสดก็มาเบิ่งอยู่เฮือนเออมาเบิ่งอยู่เฮือน นี่ โอ้แม่ค้ามื้อนี้ เอาหยังไปขายได้เนาะ อ่ะต้มหน่อไปขายเพิ่นว่า นอกจากนั้นก็มี ของ บำรุง ตับนี่ บำรุงตับนี่บำรุงข้อนี่ บำรุงไขมันพร้อมว่าซั่นผู้ใดจ่อยเอาไปกินตุ้ย อ่ะมาเบิกส่วนหน้าบ้าน ส่วนหน้าบ้านก็พอมีอยู่ แต่ว่าตัดไปเมื่อกี้ละต้มหั่นแหละกำลังต้มอยู่ นี่ ส่วนหน้าบ้านนี่ก็สิมีอยู่ประมาณสิบกว่าซุ้ม ประมาณสิบกว่าซุ้ม โอ้สาวปลายว่าซั่นแม่ค้าเพิ่นว่าสาวกว่าซุ้มว่าซั่น อ่ะ นี่ยังมีลายอยู่หน้าบ้านก็ได้แล้วมาเบิ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่ จักรยานแม่ห้างไปตลาดมื้อแลงนี่นะ นี่โอ้จูจีขึ้นมาใหม่ก็มีนี่ อ่ามีอยู่พอได้แกงอยู่เด้ มาเด้อมาเด้อ เอาไปแกงสวยนี่ปลาทู บ่ธรรมดาเด้ นี่ พอมีหน้าบ้านก็มีหลังบ้านก็มี พอได้เอาไปแกง อ่ะมาเบิ่งเอาแล้วแนวใดมันที่ อิ่มท้อง แบบใดสิแซ่บที่สุดก็มาเบิ่งเอา มักหน่อต้มบ่มักหน่อสดบ่ มาเบิ่งได้นี่ นี่ มาเบิ่งได้มาเบิ่งได้ อ่ะเข้ามาเบิ่งเข้ามาเบิ่งนี่ นี่นี่ แม่นี่นะ นี่นี่ก็จูจีออกมาใหม่นี่ ฮะ หลายคนก็ถามมาว่าขายบอนเบี้ยไผ่ให้นะว่าซั่นโอ้ยอยากขายอยู่แต่ว่า เวลาว่างมันมีน้อย ก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดปานใด ถ้าผู้ใดสนใจก็สั่งได้แล้วสิเอามาตะเวียงให้ อ่าเข้าขายบ่แพงดอก เบี้ยหนึ่งสามสิบพันกีบ แต่ถ้าเป็นเบี้ยยาวหนึ่งเมตรขึ้นไปแล้วเบี้ยหนึ่งเจ็ดสิบพันกีบ สั่งได้เด้อเราจะเอามาให้ อ่าน อันนั้นมันพ่อค้าน้อย ผู้ช่วย นี่ผู้ช่วยไปซอกฟืนมา ใส่ต้มหน่อซะ ใส่หม้อใส่ไฟดังไฟต้ม อามาเบิ่งได้ท่านผู้ชมเอาไว้ซ้ำนี้ก่อน ถ่ายยาวไล่ ยานบ่มีคนมาเบิ่ง อ่ะสุดท้ายนี่ก็ฝาก มาซื้อซวยแน่ที่ตลาดบ้านปักแจงเมืองเมียคำแข่งเวียงจันทน์ คันบ่มักไปตลาดก็มาเบิ่งอยู่เฮือนได้เลย ตัดสดๆไปแกง อ่ะจบไปทำนี้ขอขอบใจหลายๆที่เข้ามาเบิ่ง